สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ฝากหอพักนะครับ ราชมงคลคลองหกแล้วก็คลองห้าคลองหลวงด้วยนะครับ ท้ายคลิปก็จะมีโฆษณานะครับไพ่ใบแรกของชาวราศีมีนนะครับ จะเห็นภาพของหกคนสองคนที่กำลังยืนจับมือแล้วเหมือนกับสิ่งที่เคยเป็นงูเป็นสิ่งที่เป็นพิษร้ายกันเนี่ย เหมือนกลับมาเป็นไพ่สองถ้วยคือกลับมามอบความรักกันได้แล้ว กลับมามอบความสุขกันได้แล้วนะ เพราะจะเห็นภาพของการพันผูกความรักพันผูกจิตวิญญาณที่เปลี่ยนเป็นดวงเดียวกัน ก็ได้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนเนี่ยท่านได้ว่าในวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ย นะครับ จนถึงสิ้นปีหรือว่าในช่วงของมีนาคมวันเดือนปีเกิดคุณ Two of Cups เปรียบเสมือนพลังงานของการที่คุณสองคนกลับมาแก้ไขกลับมาทำสิ่งที่มันถูกต้อง กลับมารักษาความสัมพันธ์ที่เคยทำร้ายกันแล้วนะ เพราะเปรียบเสมือนกับความสัมพันธ์ที่คุณเคยจับมือกันไว้เนี่ยมันมีแต่ความรู้สึกที่สิ่งดีๆต่อกันมาก่อน มันเป็นความรู้สึกที่เคยมีสิ่งดีต่อกัน เคยมีความรัก ความจริงใจ ความถูกต้อง การช่วยเหลือดูแลกันมาก่อน มันเลยมีการที่เหมือนกับพอผ่านความมืดบอดผ่านความสิ่งที่มันมืดบนไปอ่ะ จะเห็นภาพของแสงสว่างที่มันเจิดจ้า ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีมีนในท่านในช่วงนี้เขาสัมผัสได้ถึงความรัก สัมผัสได้ถึงความจริงใจของคุณ รู้ซึ้งถึงความรักการผูกพัน ถูกต้องนะครับ ช่วยเหลือดูแลสิ่งต่างๆที่มีให้แก่กัน เช่นไพ่ The Judgment ไปที่สองเนี่ยจะเป็นภาพของพลังงานที่ข่าวดีของชาวราศีมีนในท่านที่มีการปัดเป่า นะครับ ปัดเป่าพลังงานที่มันเหมือนกับไม่ต้องมานั่ง เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับปลดเปลื้องสิ่งที่มันยึดติดผูกติดนะครับของกันและกัน ถ้าไม่ The Judgment หมายความว่าชาวราศีมีนท่านกับคนที่คุณรักเนี่ยพอเขาลำบาก พอเขาตัวเปล่าเล่าเปลือยเนี่ยนะครับ เขาก็กลับมาขอความช่วยเหลือคุณ เขาก็กลับมาต้องการการดูแลรักษาจากคุณ ต้องการความรักจากคุณ ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนท่านได้ว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ มกราคมเนี่ยจนถึงเดือนมีนาคม ในปี สองพันสิบเก้า หรือสิ้นปีไม่เกินนี้หรอก คนรักที่เคยทำร้ายคุณไป หรือเคยทำสิ่งที่มันผิดต่อคุณไปเนี่ย ผิดสัญญาบ้างแหละ นอกใจบ้างแหละ The Judgment ต้องการทุกครั้งที่ลำบาก ทุกครั้งที่เดือดร้อน หกเหรียญ กลับมารักษาผลประโยชน์ Six of Pentacles กลับมาถึงบ้าน กลับมาถึงสิ่งดีๆ กลับมาถึงครอบครัว ความทรงจำที่มันย้อนกลับไปหาเขานั่นเองครับ ทำให้ไพ่ Six of Pentacles หรือไพ่หกเหรียญใบนี้ทำนายโดยต่างชาวราศีมีนท่านได้ว่า คนรักกลับมาขอยืมเงิน กลับมาขอผลประโยชน์ กลับมาถึงสิ่งดีทบทวนสิ่งที่เคยมีให้แก่กันที่คุณเคยช่วยเหลือหยิบยื่นให้แก่กันและกันครับ ทำให้หกเหรียญหมายความว่าเขากลับมารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเขาควรจะรักษาคุณเอาไว้ เขาควรจะเห็นคุณค่าเห็นครอบครัว นะครับนึกถึงสิ่งดีที่มีต่อกันเอาไว้ เพราะเวลาเขาเดือดร้อนหรือเวลาเขาไร้สิ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ย หกเหรียญเขาจะทบทวนแล้วนะว่าเวลาเขาเหนื่อยเวลาเขาเจ็บเวลาเขาทุกข์เวลาเขาไม่เหลือใครเนี่ย The Hangman เขาก็จะลำบากนะเขาก็จะไม่เหลือใครนะ ถ้าไม่ The Hangman ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนก่อนเลยว่าคนรักที่เลิกลาหรือจากไปที่เขาไม่เห็นค่าคุณไปเนี่ยในเมื่อเขาไม่เห็นค่า ก็ปล่อยเขาไปเถอะปล่อยเขาไปอยู่คนเดียวปล่อยเขาไปห้อยหัวปล่อยเขาไปทรมานปล่อยเขาไปเจอความลำบากเจอความทุกข์เมื่อไหร่ เขาจะคิดได้เองครับ The Hangman ก็ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนท่านว่าคนรักของชาวราศีมีนที่เลิกลาหรือมีปัญหากันไปสุดท้ายเขาจะลำบากสุดท้ายเขาจะคิดได้สุดท้ายเขาจะนึกได้มีสติแต่ชาวราศีมีนมีแต่ Judgment หมายความว่าคุณปลดเปลื้องพันธนาการคุณหลุดพ้นคุณไปหาความสุขไปหาความเจริญไปเจอข่าวดีไปเจอชีวิตที่ดีได้นะเพราะพลังงานของชาวราศีมีนท่านเนี่ยมีไพ่ของ King of Cup ใบต่อมา เป็นการได้รับเงินได้รับทองได้รับความรู้สึกที่ กลับมานั่งอยู่ตรงนี้กลับมาเป็นคนทนเดิมเนี่ย ฉันคนรักของชาวราศีมีนท่านเนี่ยจะเป็นคนที่เคยรักเคยดีกับคุณมาก่อนแต่อยู่ๆก็เหมือนกับ ไร้คุณค่าเปลี่ยนแปลงไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นสิ่งดีต่อกันและกันทำความเจ็บเจ็บปวดทำกันเสียใจอ่ะ ถ้าไม่ King of Cup หมายความว่าสุดท้ายเขาจะกลับมานั่งอยู่ตรงนี้จะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมจะกลับตัวกลับใจนะกันช่วงนี้คนรักคนรักของชาวราศีมีนท่านผมนายแบบนี้กันว่ามีการกลับตัวกลับใจมีการกลับมาทำสิ่งดีมากขึ้นมีการกลับมาแอบมองแอบส่งมีการกลับมาเขาเรียกว่าแอบมองแอบส่ง นะครับนึกถึงสิ่งดีที่คุณเคยให้กับเขาเรียกร้องความสนใจบ้างแหละขอผลประโยชน์ขอความช่วยเหลือขอยืมเงินบ้างแหละ แต่พลังงานของไพ่สี่ถ้วยใบนี้นะครับเป็นพลังงานของชาวราศีมีนท่านนะว่าคุณเองต่างหากที่รู้สึกล้มแล้วนั่งแล้วหยุดแล้วพักแล้วอะ ใช่ Four of Cups หมายความว่าคุณเอ่ยเอาความรักไปให้ใครสักคนหนึ่งคุณเคยทุ่มเทใครสักคนหนึ่งมาก่อนแต่สี่ถ้วยเป็นเสมือนกับพลังงานที่คุณเดินออกมาจากความเจ็บปวดความเสียใจมาไกลแล้ว นะครับก็เลยทำนายชาวราศีมีนท่านได้ว่าเป็นโอกาสที่คุณหลายท่านเนี่ย มีโอกาสที่จะไม่กลับไปนะ เพราะมันเหมือนกับเราพักแล้วเราขอเหนื่อยแล้วขอหยุดพักแล้วพักกายพักใจเราขอหยุดทุกอย่างไว้ที่ตัวเราเองก่อนแล้วเพราะสิ่งที่เราให้เข้าไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันให้ไปหมดแล้วครับไม่เหลือสักอย่าง มาดูพลังงานของชาวราศีมีนที่ไพ่สามใบนี้กันดีกว่านะครับ ไพ่ใบแรกครับเป็นพลังงานของไพ่ The Sun นะครับมันคือการกลับมาขอยืมเงินขอความช่วยเหลือกลับมาถึงพลังงานดีๆที่คุณเคยดูแลอบอ้อมอารีให้กับเขาเคยดูแลช่วยเหลือเขามันคือความรักความเข้าใจที่ต่อให้เขาเดินจากกำแพงนี้ไปอ่ะสุดท้ายไม่มีใครรักและดูแลกับเขาเท่าคุณมันคือความสัมพันธ์ที่เขากลับมาเคลียร์กลับมาปลอดภัยมันคือความปลอดภัยมั่นคงของเขาอะแหละที่สุดท้ายเขาหนีไม่พ้นหรอกต่อให้เขาไปแค่ไหนสุดท้ายเขาจะกลับมาบ้าน Magician ครับแต่ Magician ใบนี้ทำนายดวงต่างชาวราศีมีนนิดนึงว่าสิ่งที่คุณเลือกตอนนี้เป็นพลังงานของการที่คุณอาจจะไปเลือกใช้ชีวิตของตัวเองเลือกที่จะไปทำสิ่งตัวเองต้องการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมมีความคิดมากขึ้นมีความรักที่เข้ามาให้เลือกมากขึ้น ถ้าไม่เดอะ Magician ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมีนท่านเนี่ยดวงชะตาของคุณอาจจะเลือกที่จะ กำหนดชะตาชีวิตตัวเองโดยการที่ไปทำในสิ่งที่อยากจะทำนะครับหลายคนไปเสริมดวงสมดวงหลายคนไป เขาเรียกว่าอะไรอะทำในสิ่งที่ควรจะเป็นดูแลตัวเองมองถึงการงานการเงินทำเพื่อตัวเราเองมากขึ้น เรียนรู้พัฒนาตัวเองมากขึ้น จนไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือไพ่เก้าดาบครับความเจ็บความเสียใจความทุกข์ที่คุณเจอในตอนนี้หรือว่าเจอที่ผ่านมาเนี่ย มันทำร้ายคุณมามากแล้วนะฉะนั้นอย่าขังตัวเองด้วยความเจ็บปวดอย่าขังตัวเองด้วยความเสียใจหรือผิดหวังครับแต่จงมองหา ทางใหม่ๆมองหาแสงสว่างมองหาที่ใหม่ๆที่มันเหมาะสมคู่ควรกับเราอะ ถ้าใครรู้สึกผิดหวังกลัวความเจ็บกลัวความเสียใจหรือว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเสียใจหรือ toxic หรือว่า ยังแบบเขาเรียกว่ายังไม่เจอพลังงานดีๆอยู่เนี่ย จะเห็นภาพของไพ่เก้าดาบและ Magician ครับเดินออกไปซะไปใช้ชีวิตไปใช้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินไปทำอะไรกิจกรรมใหม่ๆไปทำอะไรที่เหมือนกับพัฒนาตัวเองมากขึ้นเก็บความเจ็บความเสียใจที่มีเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันให้ดีกว่าเดิมดีกว่า เพราะพลังงานของไพ่สิบไม้เท้าบทสรุปดวงชะตาของราศีมีนในท่านเนี่ยจะเห็นภาพของคนหนึ่งที่ต่อให้เขาเดินจากไปเขาเจ็บเขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองครับเพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งเขาไม่เห็นความเหนื่อยของคุณไม่เห็นคุณค่าของคุณไม่เห็นการพยายามของคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไปแล้วอะ เขาจะกลับมาพร้อมปัญหาเขาจะกลับมาเมื่อถึงเวลา นะครับไพ่ออราเคิลครับแนะนำชาวราศีมีนท่านว่าลาพันเซลครับจงหยิบยื่นโอกาสดีๆจงหยิบยื่นความผูกพันนะครับสิ่งดีให้กับเขาแต่ถ้าเกิดเราให้เขาไปแล้วเนี่ยแล้วเขาไม่รักษา เราก็ควรจะตัดความสัมพันธ์นั้นซะเพราะบางทีมันอาจจะทำร้ายคุณก็ได้บางทีการตัดความสัมพันธ์เนี่ย หรือตัดสิ่งเหล่านั้นไปเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยหลุดพ้นและมีความสุขและมีชีวิตที่ดีมากขึ้นก็ได้ครับ ขอบคุณชาวราศีมีนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากหอพักด้วยนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาดูหอพักของผมเองนะครับอยู่ที่ราชมงคลธัญบุรีนะครับแล้วก็คลองห้าคลองหลวงนะครับ องค์การวิทยาศาสตร์นะครับแห่งชาตินะครับห้องก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ครบแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมีที่นอนนะครับแล้วก็เตียงให้แล้วนะครับโซฟาแอร์นะครับไมโครเวฟตู้เย็นนะครับ นี่ครับที่นอนก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับหกฟุตนะครับผม แล้วก็เห็นไหมครับบรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับนี่ครับทีวีนะครับเคาน์เตอร์เก้าอี้นะครับตู้เสื้อผ้านะครับมีบิลให้เสร็จเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับผมหอพักของห้าของหลวงนะครับซอยสุขสิรินะครับ ขอบคุณครับ